สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วช่วงเย็นนะครับ วันนี้ก็ให้อาหารลูกอ๊อดครับ ซึ่งผมเพาะไว้นะครับ อายุประมาณ 8 วันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นบ่ออยู่ด้านหลังนี้นะครับหนาแน่นมากนะครับ ก็จะเพาะไว้สำหรับ ส่งลูกค้านะครับ ที่เอาไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์ปีหน้า แล้วก็เลี้ยงเอาไปเป็นกบเนื้อจำหน่ายนะครับ ก็จะเพาะไว้ด้านหลังนี้ครับ ตอนนี้ให้อาหารนะครับ อาหารที่ผมให้ นะครับ ก็จะเป็นอาหาร ลูกอ๊อดนะครับ โดยเฉพาะ นะครับ ซึ่งอาหารลูกอ๊อดโดยเฉพาะเนี่ยจะมีโปรตีน ที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของ ลูกกบนะครับ นี่ครับ เราจะให้2เวลาก็คือช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ ประมาณเช้าๆแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ ด้านหลังนี้ครับ มี ลูกอ๊อดนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ให้เป็นบางส่วนแล้ว ค่อนข้างแน่นมากๆนะครับ แน่นมากๆ ถ้าอยากให้ตัว อ้วนๆก็ให้สัก3วัน3ครั้งนะครับ ถ้าเราไม่ให้ก็จะเกิดการกินกันนะครับ ช่วงตอนนี้ มันแน่นมาก ยังไม่ได้ย้ายบ่อ ยังไม่มีบ่อเพียงพอนะครับ แล้วก็ยังไม่มีเวลาย้ายนะครับ บ่อยังไม่พอ ครับสำหรับบ่อด้านหลังนี่ครับ ก็จะเป็น บ่อลูกอ๊อดอายุประมาณ 19 วันนะครับ ซึ่ง เริ่มมีขาแล้วนะครับ ก็จะทำการให้อาหารนะครับ แล้วก็จะต้องมีสิ่งยึดเกาะนะครับ อาจจะใช้แพยางนะครับ หรือว่า ให้ฟองน้ำนะครับ หรือ ที่ยึดเกาะอาจจะเป็นทางมะพร้าวหรือผักบุ้งนะครับ ให้ลงไปเพื่อที่ซึ่งอายุ ลูกอ๊อดด้านหลังเนี่ยครับ พัฒนาการของร่างกายของเขาจะเปลี่ยนนะครับ จากเดิมเป็นลูกอ๊อดจะมีเหงือกนะครับ แล้วก็จะพัฒนาการกลายเป็นปอดนะครับ ระบบร่างกาย จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งเป็นระยะที่ค่อนข้างอ่อนแอนะครับ เนี่ยครับ ลูกอ๊อดนะครับ นี่ครับ อันนี้ลูกอ๊อดนะครับ แน่นมากเลย มีขาแล้วนะครับ มีขาหลังแล้ว นะครับ จะต้องเตรียมที่เกาะตัวนี้ผมใช้ผักบุ้งไปก่อนนะครับ ที่ยึดเกาะ แน่นมากเลยนะครับ โอ้โห เยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยครับ หลายพันตัวเลยนะครับ อยู่ในบ่อนี้
ก็สำหรับ EP นี้ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ